โคตรขู่ซ้อนเลยอะ
響いてるのは君と僕のキス。
โอเคฮะขอกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะที่อยู่เกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นี่นะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเอ่อห้ามพูดคำหยาบนั่นเองนะคะซึ่งเอ่อ ตอนนี้เวลาที่อัดเป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบสองนาทีนะ ก็มันก็จะมีความโนเนียและงวงเงียหน่อยสักหน่อยนะคะใช่แล้ว แล้วก็วันนี้เรามีเราพาคนมาด้วยนะเรามีแบบ แขกรับเชิญสุด exclusive มาเป็นคนดังแบบแบบโอ้โหแบบ หลายพันล้านเลยหืมแบบแบบด่าทุกวันเลย โอ้ไม่มีวันไหนไม่ด่า ใช่เลย ไม่ด่านี่คือแบบนอนไม่หลับอะบอกแล้ว ซึ่งเอ่อเขาอยู่ไหนอะ ไหนวะ เอ้าไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่แถวนี้อยู่เลย
อันนี้มึงตาบอดเลยเลย
อ้าวอยู่นี่เองเหรอโอ้เอาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับเออพี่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  พี่เขินนะ
ไปแล้วกลับมึงนอนแล้วเอามึงนอนแล้ว
โอเคครับวันนี้เราอยู่กับ พี่คัตสึแตะนะครับ
สวัสดีครับผมไม่มีแสงสตูดิโอนะผม
<laughs>
ใครสงสัยครับดูช่องผมได้นะครับไม่มีแสงจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับครับผมตามมาครับ
ยังไงวะ
อันนี้คือสภาพนี้คือผมกำลังเอาอ่า
อะไรกันครับนี่
พีกำลังต่อตาอยู่นะครับ
โอ้ จบละอ่าใช่ค่ะวันวันนี้เราจะเอ่อมาพูดสุภาพใส่กันนั่นเองนะครับเพราะว่าปกติคือแบบโอ้ยไม่มีวันไหนอะไม่ด่ากันโอ้เป็นไปไม่ได้อะไม่ไม่ด่าสักทีนอนไม่หลับอะอืม
พูดเกินไปเขามองคุณเป็นคนไม่ดีเลยเนี่ย
โอ้โอ้พูดจริงอะ
เฮ้ยผมเป็นคนนะไอ้คนจะไปไอ้คนจะไปฟังไอออมแล้วทุกคนผมผมเป็นคนดีนะจริงๆแล้วเออผมผมไม่ชอบด่าผู้หญิง
เหรอเออ ไปไปไปเปิดไปเปิดคลิปเก่าๆดูได้เลยไปเปิดไลฟ์ได้เลยพี่โอ้โห ด่ากูยับ โอ้
ผมคนดีคนดูโอ้โหได้
โอ้
ผมจะไม่พูดคำหยาบให้ดูนะวันนี้นะเพราะว่าผมจะมาทำ challenge กับน้องน้องออม
ใช่แล้วครับผมและ challenge นี้คือใครหลุดคำหยาบแล้วคำละร้อยคำละร้อย
ทำมาร้อยนี่คือร้อยกีบ
ใช่ครับ ร้อยบาทสิเฮ้ย
โอ้ยเฮียตังคืออือ
เอ้าพี่ไงพี่พี่พี่คนดีอะพี่พี่สุภาพอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไงพี่ก็ไม่หลุดหรอกพี่ถ้าพี่ไม่หลุดพี่ก็ไม่เสียหรอกไง
เอางี้ดีกว่า เอางี้
ฮะ
พูดอย่างนี้ดีกว่า
อะไร
วันนี้กี่หมื่นหรือกี่แสนดี
อ๋อกูว่าเป็นล้าน
โอเคไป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 
โอเคไปไปไป
and action
อ่าอ่าตอนนี้คือต้องพูดสุภาพใส่กันแล้วนะคะใช่ไหมคะพี่วิน
ครับหน่องอ้อม
ขนลุกปกติคือแบบต้องต้องต้องหลุดแล้วด่าสักทีอะไรเงี้ยนะ
เราว่าได้ตามไปกินชาบูแล้วเรา
ใครใครกันแน่ครับคุณวินที่ที่จะเสีย
เฮ้ย คุณผิดคิดผิดแล้วที่มาท้าผมอะ
อืมจริงเหรอ
เอ้ยเฮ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 ้ย อดครับ
อะไรกันครับเนี่ยโหนึกว่าคุณวินจะหลุดซะแล้ว
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยผมตายแล้วคุณวิน
พร้อม
เกือบหลุดแล้ว คุณวินผมตายแล้วคุณวินตายยังครับ
ครับพี่วินยังเหลือเฟือครับผม
อืมเมื่อเมื่อไหร่พี่วินจะตายเหรอครับ
อ่าสักวันนะครับ
อ๋อโอเคครับ
วันนี้แหละวันนี้แหละโอเควันนี้แหละดูตรงแล้ววันนี้แหละ
อ้าวโอ้พี่วินไม่น่าเลย
ใช่ครับตายแล้วครับ
อืม
บอกเลยว่าเรื่องเรื่องคำยงคำหยาบเนี่ยพี่พี่ปกติพี่เป็นคนไม่ค่อยพูดนะผมแต่ว่า
อ๋อ
จริงมันเป็นการแสดง
แสดง
แสดงจริง
อย่าให้เห็นว่าหลุดนะ
จริงผมไม่เคยพูดหรอกไปถามมีก็ได้ผมคนด
อย่าให้เห็นว่าหีลุดนะ
ชีวิตจริงผมเป็นคนดีนะคนดู
อืมคนดี เอ๊ะถ้าแต่แต่ถ้าหลุดก็น่าจะ เสียหายหลายหลายแสนอยู่นะ
ก็ ก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วอะครับอืมพอดีที่บ้านทำธุรกิจส่วนตัวโทษที
อืมอืม อืมจริงปะ
จริง
ธุรกิจอะไรหรอ
อ่า ขอ่าขโมยของขายครับ
อุ้ย ทำไมคุณวินทำตัวแบบเนี้ยคุณวินนิสัยไม่ดีเลยนะ
คนดีฮะน้องอ้อม
คุณวินควรทำตัวเป็นแบบอย่างให้เด็กๆที่แบบอืมเด็กๆที่น่ารักทุกคนสิคะ
ว้าย จบแล้ว นะผมเพิ่งฆ่าคนไม่ได้หนึ่งคนนะผมผมกลายเป็นเอ่อคนดี
ตายแล้ว
ผมรู้สึกดีมากๆเลยเวลาฆ่าคนได้หนึ่งคนนะผม
จริงปะครับ
จ้ะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยแน่ใจเหรอคุณวินจะไม่หลุดเลยอะคุณวินหลุดหลุดสักคำก็ได้นะคำละร้อยเอง
อืมคุณออมก็ลองโชว์สักทีหน่อยสิครับ
อุ้ยไม่อะคุณคุณวินโชว์ก่อนสิคะคุณวิน
เฮ้ยคลิปคุณออมคอนเทนต์
ฮะ อ๋อคอนเทนต์เอาคุณวินก็พูดก่อนสิคุณวิน
คุณออมครับ
คุณวิน
คุณออมครับ
ครับ
ฟังกับผมไว้นะครับ
ครับ
คอนเทนต์
อ๋อครับคอนเทนต์ครับเอาแต่คุณวินคุณวินสักคำสักคำอะไรเงี้ย
อืมคอนเทนต์
โอ้คอนเทนต์โอ้หลุดสักคำคลิปไม่หลุดสักคำคลิปก็ไม่สนุกอะดิ
อืมก็คอนเทนต์ไง
รู้แล้ว
คอนเทนต์
แต่ก็แบบคุณวินหลุดสักคำอะไรเงี้ย
อืมคอนเทนต์ใครล่ะ
คอนเทนต์คุณวินครับ
อืมของคุณเอาหรือเปล่า
ไม่คุณวิน
อืมไม่เอาไม่พูด
สักคำคุณวินสักคำพี่
อืม
โอ้พี่วินนะนะพี่วินพูดสักคำอะไรเงี้ยแบบ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ใน challenge นะด่าเออเมื่อกี้พูดไปแล้วอ้าวเกินอุ้ยเกินเกินเกิน
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คุณวินหลุดหลุดเขาว่าไอ้อ่ะคุณวิน ผมได้ยินนะคุณวิน
ใช่ เหรอไม่ใช่ละ
คุณวิน
อันนี้มาโดนล้วนๆแล้ว
คุณวินผมได้ยินนะ
ไม่ใช่
อ่ะไงก็ขึ้นอยู่กับคนตัดแล้วกันว่าคนตัดคนตัดจะนับไหมคนตัดยองลองย้อน
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
replay นะครับอ่าคุณซอสคุณซอสลองดูนะคะว่าคุณซอสได้ยินไหม
ไม่นี่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณซอสคุณซอสบอกว่าไม่ได้ยินแล้วถ้าผมไม่ได้ตังค์คุณซอสก็ไม่ต้องเอาเงินเดือนเดือนนี้นะ
ไอ้เฮียวิน มึงพูดคำหยาบไอ้วิน
โคตรขู่ซ้อนเลยอ่ะโอ้ย
ทำไมอะคุณวินผมจะพูดความจริงอะคุณวินคุณคุณยอมรับไม่ได้เหรอที่คุณหลุดเมื่อกี้
ผมไม่เคยพูดไงว่าผมเป็นคนดีผมไม่พูดคำหยาบอยู่แล้วในชีวิตจริงอ่ะเออ
จริงเหรอ
ถามถามพี่มิก็ได้ครับพี่พี่มิก็รู้ว่าผมเป็นคนไม่พูดคำหยาบครับ
ใช่เหรอ หลุดสักคำก็ได้นะ
อืมคอนเทนต์
อืมคอนเทนต์ อืมคอนเทนต์ จริงปะ
ไม่จริงจ้ะ
หลุดสักคำก็ได้นะคำละร้อยเอง
อืมคอนเทนต์
อืมคอนเทนต์
เอสคอนเทนต์
อืมคอนเทนต์เนาะ
ออมต้องจัดนาทีแล้วออมไม่ได้แล้ว
พี่ต้องพูดสักรอบแล้ว
เดี๋ยวละ ไป
หลุดสักคำก็ได้นะ
อืม
ผมคิดไม่หนุกกันเนี่ย
เอาก็ต้องโทรสักทีอ่ะออม
อืม ใช่เปล่า
จริง
ใช่เปล่า จะไม่หลุดสักคำจริงเหรอ
จริงแต่ตอนนี้ตายคู่แล้วไม่กดสักทีอะครับคุณออม
ต้องกดเหรอ
ฮะ
ต้องกดเหรอ
กดสิ
เอ้าคุณคุณวินมันหลุดสักคำก็ดีนะ
อืมคุณออม
อื ม
เป็นอย่างผมนะว่าถ้าเกิดผมไม่ตกใจจริงผมก็ไม่รู้หรอกไปแล้วแหละ
อ๋อจริงปะ
จริง ผมว่าการแสดงโนหนึ่งมันที่ที่คุณมา
อืม
นั่นเอง
การแสดงโน้ตหนึ่ง
เออ
อืม
ผมไปฝากชื่อเสียงผมไว้ทุกที่หมดแล้ว
อืมการแสดงนี่แบบ การแสดงยังไงเหรอ
อืม
อันเนี้ยแสดงยังไงเหรอ
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละนี่คือ
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
อืมคุณพูดคำหยาบมาก็ได้นะคุณวิน แบบน่าจะแบบง่ายต่อสะดวกปากคุณวินมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม คุณอย่าเพิ่งมาจี้ผมตอนนี้ผมยิ่งไม่ค่อยได้นอนอยู่
อืมพูดพูดมาเลยก็ได้นะผมไม่ว่าหรอก
อืมไม่เป็นไรผมเกรงใจคุณออมอ่ะ
เด็กๆอยากเห็นคุณวินพูดนะ
อืมอยากเห็นมันดูชอบพี่สิครับน้อง
คุณวินพูดมาก็ได้นะแค่คำเดียวเอง
ๆอืม ถ้าพี่พูดพี่พูด
สักคำหนึ่งคุณวินสักคำ
ถ้าถ้าพี่พูดพี่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นดีกว่า
เอาญี่ปุ่นไม่ได้นะคุณวินอ่ะคุณคุณวินเหลี่ยมนะคุณวิน ญี่ปุ่นเนี่ยคุณวินเหลี่ยมนะ
Two thousand years later.
ว่า เอ้า เกือบ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้หลุดแล้วหลุดแล้วเมื่อกี้พี่วินพูดคำว่าไอ้หลุดแล้วพี่วินหลุดแล้ว
ไม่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 พี่พูดว่าเอ้าเกือบแล้ว
ไม่ไม่ไม่โอ้อะไรวะ
เอ้าอะไรพี่พูดว่าเอ้าเกือบแล้ว
โอ้สาว นึกว่าคุณวินจะหลุดแล้ว
เกือบแล้วออมเกือบได้กินที่แล้วออมนิดเดียวเอง
คุณวินครับ
ครับ
ผมเอาคลิปนั้นเปิดการคลิปได้ไหมครับ
อะไรจ๊ะ
คลิปนั้นน่ะที่คุณวินบอกว่าโอ้พี่ขอโทษอะไรเงี้ยแบบที่พี่แบบ
อืม <laughs> เออพูดไปโอ
เอาละผ้มเอา
เอานี้เอาเอารับมาเล่นกันแล้วดิ
ไม่ไม่ได้ว่าแค่ถามเฉยๆไงว่าแบบเปิดได้ไหมผมเดี๋ยว แล้วก็แบบตอนที่แบบเอาเอาความลับพี่วินไปแฉให้หมดเลยกับทีมอะไรเงี้ยความลับความลับพี่วินอยู่ในกำมือผม
อืม เอาคุณจะได้อย่างนี้กับผมเหรอคุณออม
ใช่แล้ว ตายแน่
อื้อ
เอ๊ะเมื่อกี้คุณวินไม่หลุดเหรอ
มามามาผมตั้งผมตั้งใจผมผมตั้งใจผมตั้งใจ
โอ้คุณวิน
ไม่ อะไรครับคุณออมคุณ
สักรอบก็ได้นะคุณวิน
คุณไม่เชื่อผมเองครับพอดีผมเป็นคนที่พูดคำหยาบอ่ะ
อืม
คุณไม่เชื่อผมเองอ่ะ เพราะคนดูเขาไม่เชื่อผมอ่ะ
อืมคุณคำพูดของคุณไม่มีน้ำหนักพอที่จะเชื่อคุณวิน
บอกแล้วว่าผมไม่ใช่คนพูดคำหยาบพร้อมไฟอ่ะ character ผมมันคือ character คุณดูจำไว้ว่ามันคือ character จริงผมเป็นคนดีนะ
ทุกคนคะผมใช้ไข่กับมือตีคนตายได้ครับ
จบแล้ว อุ้ยอุ้ยไม่ตาย แตกเลย เราไหมแล้วมันคนถึงไม่พูดคำหยาบมากครับโอ๊ย
อ้าวคุณวินไม่หลุดอ่ะคุณวิน
รู้อะไรผมไม่รู้หรอก
อืมโอ้อะไรอะเสียดายจัง
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง นี่นี่นี่คุณจะให้ผมตกใจคุณพาผมมาเล่นนี่นี่ Murder ไปก่อนรับรองตกใจบราเลย
อ่าได้ครับคุณวิน
ออกไปเลยเนี่ย
อืมได้ครับ คุณวินเขาเขาจะเกี่ยวผมอ่ะคุณวิน
อืมเกี่ยวเลยจ้ะ
เห็นเกี่ยวอะไรล่ะ อุ้ยเกือบหลุดแล้ว
นี่นี่ออมออม
ครับว่าไงครับ
พี่จีบออมมาสองคลิปแล้วพี่ไม่พี่จีบออมไม่ไม่ติดสักที
มาจีบอะไรผมคุณวิน
ผมจีบไม่ได้คลิปอ่าอ่าคลิปเป็นแฟนหนึ่งวันในช่องผมแล้วอ่าใครอยากใครอยากรู้แล้วก็มาติดตามในช่องคัตโตะนะผมมากครับขอขายของนะขอบคุณครับ
อ๋ออะไรกันครับเนี่ย
พี่พี่จีบไปในคลิปนั้นแล้วเองหักอกพี่สามรอบพี่จำได้เลย <laughs> เจ็บมากเลย
รอบไหนมั่งไม่เคยเหอะ
โอ้โหไปดูในคลิปแล้วทุกคนดูทุกคนไปดูในคลิปนะครับผมโดนน้องออมเขาหักอกสามรอบแล้วเฮ้ยดังก๊อกเลยอ่ะ
คุณไม่จริงใจอ่ะคุณวิน
ผมแค่มีหลายคนเองทำไมอ่ะ
อ๋อน่ะคุณคุณวินไม่หลาย
ที่ผมมีหลายคนเพราะผมอยากให้เมียทุกคนผมมีมีเพื่อนนะฮะ
อ่าผมผมรับไม่ได้ครับทุกคน
ที่เป็นเมียผมสบายใจสบายใจได้แล้วทุกคนจะมีเพื่อนหมดเลยนะผมเพราะว่าผมจะหาเมียให้เพื่อนอ่าหาเพื่อนมาให้มาให้คุยด้วยนะผม
อืม
เป็นเนี่ยเล่นเล่นไปเล่นมาไม่เข้าตัวเองอะ
คุณวินคำว่าเมียไม่ใช่คำสุภาพนะ
อะ
คำว่าเมียไม่ใช่คำสุภาพนะ
โดนแล้ว
อ้าวไอ้ไงหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โดนแล้ว
หลุดแล้วคุณวินหลุดแล้วอ้า
เย้ยลืมตัว
อ้าหลุดแล้ว เห็นไหมทุกคนเราเราต้องใช้คำพูดล่อลวงเขาอะ
ลืมตัวคนดูผมลืมตัวไปอะ
คุณวินหลุดแล้ว ไหนไหนวะ อุ๊ยหลุด
อุ้ย
อุ๊ย
อ่าคนจะต่อรับไม่นะครับคนจะต่ออย่าลำเอียงนะครับ
จบแล้ว
เรื่องจ้างกันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผมไม่
ระวังโดนลูกซองอ่ากลัก
อะไรกันครับเนี่ย
ไปไหนอะตายแล้วเหรอ
ยังอยู่หลังคุณเนี่ย
เอ้าอีกคำหนึ่ง
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คำว่ามึงหลุดมา
ไม่ไม่ผมอยู่ผมพูดว่าอยู่หลังคุณครับคุณบิน
ตายเถอะ
เย็นไว้ ผมไม่ได้พูดคุณวินผมพูดคำว่าคุณ
มันพูด
ผมพูดคำว่าคุณ
คนพูดทุกคนครับเดี๋ยวผมจะสโลว์ให้ฟังนะครับผมคนดู
ผมพูดว่าคุณ ผมพูดคำว่าคุณน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เลยคุณออม
ผมพูดคำว่าคุณจริ
อืมออมไม่ใช่แล้วออมออมพี่ว่าไม่ใช่ละ
งๆ ใช่
อืมไม่หรอก
คุณทำไมคุณทำกับผมเนี่ยคุณวิน
คุณคุณคุณไม่ใช่คนดีคุณออม
คุณนั่นแหละที่ไม่ใช่คนดีคุณคุณวิน
ทำให้คุณทำให้เปอร์เซ็นต์การเป็น murder และที่ที่ผมหายไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้ว
เราไม่ได้
จบละคุณวิน
จบแล้ว
คุณวินอยู่ไหนอะคะ
ที่บนโลกวันนี้ครับ ไม่เคยมีใจให้ผมเลยผมเสียใจมากเลย
ทำไมผมต้องมีใจให้คุณด้วยอะคุณวิน
ผมผมก็เป็นผู้ชายที่แบบหล่อรวยนะทำไมคุณทำไมคุณถึงไม่สนใจผมนะพี่
ไม่ทำไม
คุณคุณไม่อยากมีแฟนคนผิวขาวบ้างนะคุณออม
ทำไมอะ ไม่ผมเขาคุณอะ
ผมละ
ทำไมอ่ะคุณวิน
คุณดูครับผมไม่เคยโดนผู้หญิงหักอกมันเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยผมโดนผู้คนเดียวหักอกมาสี่รอบแล้วอื้อ
ทำไมทำไมคุณคุณคุณไม่ได้จริงใจกับผมอยู่แล้วคุณวิน
ไม่ว่าไม่จริงใจก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืม จริงใจจริงเปล่า
จริง
ลองหลุดคำหยาบมาสักคำดิผมผมอาจจะเชื่อ
<laughs> คนนี้จะเอาให้ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่หรอกผมเป็นคนดีนะทุกคน
อุ๊ย ตก
ผมผมไม่เคยหลอกผู้หญิงคนไหนนะครับจริงๆผมสัญญา เปล่าวะ
แล้วอะไรทำไมโดนยิงสตันอย่างเดียวเลย
ว่าคุณ คุณไม่รับรักผม
โดนอีกแล้ว
ไอ้
ถ้าผมรับผมได้อะไรอ่ะ
อ่า อ่าได้ผัวเพิ่มคนหนึ่ง
โอ้ ไม่ต้องการ
แล้วก็ได้แล้วก็จะได้อ่าเพื่อนเพิ่มด้วย
ไม่ต้องการครับ
ตกเลยกูอื้อ
ผมคิดว่าคุณได้แค่พี่น้องอ่ะ
โห อื้อ
แต่ไม่แน่จริงๆผมอาจจะ อาจจะแบบทดสอบคุณก็ได้นะคุณวินอะไรเงี้ย
จบละ
ก็ไม่แน่นะคุณวินนะ
ทุกคนครับอย่าจริงจังครับอันนี้แค่การแสดง จริงๆมันมีหนักกว่านี้นะคือถ้าเกิดใครอยากติดตามจริงๆก็ไปช่องคัสโตได้ผมคิด
ทำไมคุณขายของอีกแล้วคุณวิน
อ่านิดนึงนะช่วงนี้ยอดวิวตกครับผมว่าครับ
พี่วิน
อะไร
พี่วิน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 ชอบผู้ชายเขาบอกพี่วิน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 ครับพี่วินพี่วิน
มึงเฮียอะไรเนี่ยรำคาญ
หลุดแล้ว
ไม่ไหวแล้วยิ่งปวดหัว ไม่รู้ มันไปเก็บนี้ไปไกลส้นตีนนี้แม่งส้นตีนนี่หว่าเลย
โอ้หลายคำแล้วโอ้
ไกลส้นตีนไปชิบหายแม่ง
กี่ร้อยแล้วเขาเนี่ยคุณวิน คุณวินกี่ร้อยแล้วเมื่อกี้
อะไร
ผมก็เสียงเลยผมทุกคน
เงียบไปไม่เกี่ยวกับมึงโอ้ไปไปไปคิดไป กูอย่าเยอะละช่างแม่งเนี่ย
ทำไมแสดงว่าที่ผ่านมาคุณวินแอปบอกเขาคุณวิน
ไม่ได้แอปจริงๆผมเป็นคนอันนี้ไม่ใช่การแสดงผมผมอันนี้ผมก็แสดงมา
อ๋อจริงเหรอคุณวินแล้วคุณวินโดนไปกี่ร้อยแล้วคุณวินที่ผ่านมานี่คุณวินแอปมาตลอดเลยเหรอทำไมคุณวินทำตัวแบบนี้คุณหลอกลวงเหรอ คุณวิน
จริงๆผมเป็นอย่างนี้นะมาดูแต่ว่านะพออาอย่างที่ผมบอกไว้นะคือสังคมเราหลอมผมผมเป็นคนแบบนี้จริงๆไม่ไม่พ่อแม่ผมสอนมาดีนะแต่ว่าผมเป็นคนอ่าจำสิ่งที่ไม่ดีมานะครับ
ทำไมคุณวินทำตัวแบบนี้คุณวินคุณคุณนิสัยไม่ดีนะคุณวิน
นี่เรื่องของคุณจังเลยวะต่อยแม่งเลย แล้วนี่ให้การแสดงนะครับผมเออจริงๆก็จริงผมไม่ใช่คนหยาบคายนะหรือเปล่าวะ
แต่ก็หลายคำแล้วนะคุณวินนะคุณวิน
ทั้งแม่งเลย
คุณวิน
อะไร
หลายร้อยแล้วนะคุณวินคุณวิน
ไปเลย
คุณวินครับคุณวิน
อะไร
คุณวิน
อะไรของมึง
หลายร้อยแล้วคุณวิน
เออช่างแม่ง
คุณวินอย่าลืมโอนให้ผมด้วยนะคุณวินโอ้
ออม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 
ว่าไงครับคุณวิน
พี่นะ
ครับ
พี่นะ
ครับ
อ่ะมึย
โอเคค่ะงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทิ้ง ทิ้งทิ้งอ่าไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะว่า โดนไปคนละกี่บาท เดี๋ยวก็เดี๋ยว อ่า คุณวินครับ จากที่ดูคุณน่าจะโดนเยอะกว่าผมวันนั้นแล้ว อ่า อย่าลืมโอนให้ผมนะคะ คุณวิน
ไกลๆไป ไอ้ก็เขาก็ทุกคนผมก็ใครอยาก support ค่าไฟพี่วินก็ support ได้ผมก็คือผมไม่เข้าใจนะว่าออมจะชวนผมอัดคลิปทำไมตอนเที่ยงคืนผมซึ่งเป็นเวลาที่แสงมันไม่มีแล้วนะครับก็
เอ่อไม่ครับ ความจริงแล้วชวนอ่ะตั้งแต่สามทุ่มครึ่งครับ แต่แต่แบบ เกิดเหตุการณ์อุบิเหตุนะครับ ไม่ว่าง
คือสามเอาอย่างนี้นะสามทุ่มครึ่งยังพอมีไฟอยู่ตอนเที่ยงคืนนะคือแบบมืดชิบหายเลยแล้วแบบโอ้โหกล้องกูไม่ติดด้วย
อืม
ก็ทุกคนสามารถ support ค่าไฟได้พี่วินได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสองห้าแปดเก้าสองหกแล้วผมมากครับสวัสดีครับ
ครับ อย่าลืมสนับสนุนผมด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ donate นะคะ ใต้ description นั่นเองนะครับ
ไปนอนแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมผมคือความจริงแล้วตอนกลางวันผมมีเรียนครับแล้วนี่ตีหนึ่งแล้วผม ผมหลับในห้องอีกแน่เลยทุกคน ถ้าอยากให้ผมตื่นตื่นแล้วก็มาอัดคลิปได้บ่อยๆก็ <laughs> donate ให้ด้วยแหละแบบตังค์มันช่วยเยียวยาผมได้จริงๆเลย โอเคครับผมพูดเล่นนะ ก็ตามตามกำลังศรัทธานะครับทุกคน
ปิดคลิป
โอเคค่ะบอกคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าซีโอเคเจอกันครับ บ๊ายบาย